อ่าตอนนี้ผมกำลังอยู่บริเวณดอยหัวหมดนะครับ ซึ่งสูงกว่าจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะฮะ ดอยหัวหมดนี้ก็จะมาชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
หันหลังไปดิหันหลัง อ่านี่แหละแต่หันหน้าทางอื่น จะหล่นลงไปด้วย
ที่เห็นไกลๆนั่นจะเป็นตัวเมืองอุ้มผางนะ
เฮ้ยเอาขาก้าวขึ้นมาข้างหน้าแบบเมื่อกี้ก้าว ก้าวลงไปข้างล่างก้าวเลย พัดเอาขาข้างก้าวข้างหน้าก้าวลงไปข้างล่างมาลงดีๆกดมาเลย ห้องนู้นห้องนู้นหันหน้าทางนี้ดีวะ
อ่าตอนที่มาก็จะเป็นช่วงออกพรรษาพอดีนะครับชาวอุ้มผางก็ ตักบาตรเทโวนะครับ ก็แห่พระพุทธรูปรอบเมือง แล้วก็ตักบาตรดอกไม้น้องข้าวปลาอาหารแห้ง ตอนนี้เราหยุดพักการกลางทางนะครับที่บริเวณ แขวงการทางบ้านอุ้มเปี้ยมนะครับผม ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำนะมีร้านอาหารขายด้วยนะ กลางทางนี่คือกลางทางที่จะไปเข้าอุ้มผางนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นจะเป็นศูนย์อพยพ ชาวพม่านะครับ ซึ่งหนีจากประเทศพม่าเข้ามาซึ่งเป็นช่วงที่ที่มีสงครามนะ บ้านก็จะปลูก ตามเชิงเขานะลดหลั่นกันไป